สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนิยายนะคะ แปลจีนของสำนักพิมพ์อรุณนะคะ ชื่อเรื่องว่าหอมกลิ่นรัญจวนอวลกลิ่นเสน่หานะคะ มีทั้งหมดสี่เล่มจบเดี๋ยวเราจะให้
ดูไวๆนะคะ
ค่ะก็เรื่องย่อนะคะของหอมกลิ่นรัญจวนอวลกลิ่นเสน่หานะคะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซ่งเจียหนิงนะคะที่พ่อ bye bye มารดา bye bye นะคะอยู่กับอารองกับอาสะใภ้รองที่โลภมากแล้วยึดทรัพย์สมบัติของนางนะคะจากนั้นก็ขายนางไปเป็นอนุนะคะของนายอำเภอชื่อเหลียงเสาไอ้คนเนี้ยสามีคนแรกของนางเนี่ยเป็นคนไม่ดีมากเลยนะคะยกนางให้กับผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อกัวเซียนะคะเป็นซือจือแห่งเวยกัวกงกัวกงนะคะซือซือจือของเวยกัวกงนะคะที่เมืองหลวงเนาะก็ยกนางให้ไปเป็นอนุนะคะซึ่งกัวเซียนี่รักนางมากรักนางมากนะคะแต่เขาอะมีคู่รักวัยเด็กนะคะเป็นองค์หญิงต้วนฮวยพอมีคู่รักวัยเด็กเนี่ยองค์หญิงนี่ดันเรียกอนุคนนี้นี่เข้าไปพบในวังก่อนแต่งงานเรียกเสร็จก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ว่าเหมือนกับพระราชทานลำไยให้ด้วยความที่ว่าซ่งเจียหนิงเป็นคนที่เห็นแก่กินนะคะตะกะเนาะนางก็แบบว่าเออขึ้นรถมาแบบปุ๊บแกะลำไยกินอย่างเงี้ยคือลำไยที่ประเทศจีนเขาจะถือว่าเป็นของมีค่านะคะเหมือนกับว่าอารมณ์ว่าแบบเออมันเป็นของที่หากินยากมีค่าราคาแพงใครได้กินแล้วแบบเออเนี่ยแหละดูดีเนาะหากินยากว่างั้นเถอะไอ้ซ่งเจียหนิงนี่พอขึ้นรถมาได้ปั๊บแกะกินปั๊บปรากฏว่า ไอ้ลำไยเนี่ยเหมือนกับว่าจังหวะที่กินเข้าไปเนี่ยรถม้ากระตุกลำไยติดคอแล้วก็อืมนะคะอืมไปเลยอย่างเงี้ยนะคะโอ้นั่นนะคะพอปลายๆนะคะในชาติแรกไปชาติที่สองฟื้นขึ้นมาใหม่ฟื้นขึ้นมาใหม่เสร็จนางไปเปลี่ยนชะตาค่ะนางก็ไปเปลี่ยนชะตาโดยที่แบบว่าเหมือนกับว่าเอ้ยต้องพยายามให้แม่เนี่ยมีชีวิตชีวาอย่าตอมใจอย่าตอมใจตามสามีไปว่างั้นเถอะก็พาแบบว่าบอกให้แม่ออกไปข้างนอกไปเดินดูนั่นนี่ดันไปเจอกับ เว่ยกัวกงค่ะพ่อของกัวเสี่ยวอืมแล้วพ่อดันชอบแม่ซ่งเจียหนิงมากชอบมากคือชอบมากชอบแบบเอออยากได้อะไรเงี้ยสุดท้ายอ่ะยอมแต่งอ่ะแต่งกับแม่ของซ่งเจียหนิงเนี่ยซึ่งเป็นคนแบบสวยงามมากเป็นคนสวยโฉมสคราเลยล่ะค่ะยอมแต่งเป็นเมียเอก คือปกตินี่เราต้องเข้าใจนะคะถ้าระดับเป็นเว่ยกัวกงเนี่ยเป็นแบบระดับนี้เนาะภรรยาเอกเขาอะเขาหาแบบอะไรที่ไม่เคยแต่งงานมาได้แต่ว่าแม่นางเอกนี่เป็นแม่ม่ายแต่ว่าไอเนี่ยแบบเว่ยกัวกงนี่แบบรักมากแต่ต้องพยายามหาทางให้แม่นางเอกแบบต้องได้ว่างั้นเถอะนะคะสุดท้ายก็ได้นะคะก็คือพยายามหาทุกวิธีทางก็ได้แม่นางเอกนะคะเป็นภรรยาเอกได้แต่งเข้าจวนว่างั้นเถอะนางเอกซ่งเจียหนิงก็เลยได้เป็นน้องนะคะน้องในนามของกัวเซียนะคะสามีคนที่สองในชาติที่แล้วนั่นเองเนาะอืมแต่บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้นี่ นิยามก็คือผัวที่ดีคือผัวใหม่นะคะเออเพราะฉะนั้น นางไม่เอาเลยค่ะนางก็แบบผัวที่ดีคือผัวใหม่เท่านั้นค่ะคือความเรื่องนี้นี่คือมันจะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะคือนางเอกเนี่ยไม่ได้เทพสู่ไม่ได้เทพสู่ต่อให้แบบว่ากลับชาติมาเกิดชาติที่แล้วอะไรเงี้ยไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยเหมือนเป็นสตรีเฝ้าเรือนแบบว่าอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะคะแต่จะเป็นคนแบบว่าเป็นคนเก่งอ่ะเหมือนกับดูแลจิตใจฮิวใจให้สามีได้ดีอย่างเงี้ยนะคะเออต้องใช้คำนี้เลยนะคะฮิวใจให้สามีได้ดีแล้วสามีรักมากอืมชาติที่สองสามีรักมากนะคะเออไม่ spoil ต่อนะแต่ว่าแบบบอกได้เลยว่าสามีรักมากนะคะแล้วก็ ตัวร้ายอ่ะแบบว่าก็ร้ายจริงๆนะคะแบบซ้อนแผนเพื่อเพื่อให้ได้นางเอกเท่านั้นเลยนะคะแต่ทีนี้แบบรู้สึกตอนท้ายนิดนึงตายง่ายไปไหมแบบอยู่ดีก็แบบ แบบฮะไปแล้วเหรองงงเลยค่ะแบบง่ายอ่ะง่ายมากจนแบบเฮ้ยเหมือนพยายามตัดจบนะคะแต่จบดีจบ happy ending นะคะมีเรื่องการเมืองเข้ามาการแข่งแย่งชิงอำนาจมีเรื่องสงครามเนาะแล้วก็มีเรื่องความรักระหว่างพี่น้องนะคะอันนี้เห็นได้ชัดเนาะแต่ทีนี้มีความรู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกเอื่อยเฉยนิดนึงนะคะคือสามารถอ่านแล้วพักอ่านแล้วพักไม่ได้ติดมากมันยังมีความแบบเนื้อเรื่องมียืดนิดนึงนะคะส่วนตัวนะมีความรู้สึกว่ามันเออมันยังมีความเอื่อยเฉยนิดนึงนิดนึงนะคะเออแต่ยังไงก็ไปลองหาอ่านดูนะคะก็ดีอยู่นะคะดีอยู่ก็ให้เจ็ดเต็มสิบนะคะรู้สึกว่าหักคะแนนที่ตัวร้ายตายง่ายนะคะจริงๆค่ะแบบแล้วก็รู้สึกว่าบางช่วงมันเอื่อยเฉยนิดนึงเนาะนะคะก็ไปลองดูกันนะคะ